กิจโฉ มนุสสะ ปฏิภาโล ตีติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธาสาธุชน เนื่องในวันธรรมสวนะในวันที่ตรงกับ วันศาสตร์ไทย ซึ่งเวียนมา ครบรอบปีณวันนี้ ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีศรัทธา มีวิริยะ ในการหมั่นบำเพ็ญกุศล สิ่งที่ท่านทั้งหลาย มีความตั้งใจแล้ว กุศลย่อมเกิดแก่ท่านทั้งหลายแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญงอกงามไพบูลย์ในทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่ ยกขึ้นมา ที่เป็นพุทธสุภาษิต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัส เตือนแก่เรามนุษย์เราว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่จุติ จากโลกมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้น มีประมาณน้อย ในความหมายของ พุทธสุภาษิตนั้น พระองค์เจาะจงไปว่าการเกิดขึ้นของมนุษย์เราเป็นเรื่องยาก เพราะว่ามนุษย์เรา เมื่อดับสิ้นชีวีไปแล้ว มักจะเกิดเป็นเปรตอสุรกายหรือว่าสัตว์นรก เป็นส่วนมากแต่อัตภาพที่เราได้มาในปัจจุบันนี้ถือว่าเรามีความสมบูรณ์ ทั้งสติปัญญา ทั้งรูปกายทั้งหลาย ก็ถือว่าเรามีบุญมีกุศลมากแล้ว เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล เจริญจิตภาวนาได้ สัตว์โลกทั้งอื่นๆนั้น ไม่สามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศลได้ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายดำรงตนอยู่ใน ส่วนที่ดีงาม ให้สม่ำเสมอตลอดไป เนื่องจากว่าวันนี้เป็นตรงกับวันศาสตร์ไทยคติธรรมก็คือ ญาติโกโหติกาทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิไหน ก็มีโอกาส ในการที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศล ของท่านทั้งหลายในวันนี้ พูดถึง การเกิดของ สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้แล้ว ก็มีการเกิดหลายแบบ อย่างมนุษย์เราก็เกิดจากครรภ์มารดา เป็ดไก่ทั้งหลายก็เกิดมาจากไข่หรือว่าตัวสัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งหลาย ก็เกิดมาจากมูดคูดทั้งหลาย ของสกปรกเน่าเหม็นทั้งหลาย ห้วยหนองคลองบึง แต่มี การเกิดอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าโอปปาติกะ ก็คือผุดขึ้นเลย ผุดขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องมีการเติบใหญ่ของร่างกาย นั่นก็คือพวก ที่เจริญแล้วก็คือเทวดาพรหมทั้งหลาย ที่สร้างบุญสร้างกุศลไว้ ส่วนผู้ที่เกิดในประเภทนี้ที่ต่ำลงมาก็คือ เปรตอสุรกาย สัตว์นรกทั้งหลาย ก็เกิดมา ในลักษณะเดียวกัน คราวนี้เพื่อให้ เกิดการเจริญปัญญา ในความเข้าใจในเรื่องของการเกิดให้มากขึ้น ก็จะได้นำเอา ความหมายของการเกิดสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง การเกิดนั้น ถ้าประมวลแล้วก็อาจจะได้5หัวข้อใหญ่ เกิดจากการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น อหิงสกะ ซึ่งต่อมาจะเป็นองคุลิมานใจคอโหดร้าย แต่เดิม ก็เป็นบุรุษหนุ่ม รูปร่างหน้าตาดีปัญญาดี แต่ด้วยความบีบคั้นทั้งหลาย ทำให้จิตใจที่งดงามเดิม ใฝ่ศึกษา ก็กลายเป็นโจรชั่วร้าย ฆ่าฟัน ผู้คนนับไม่ถ้วน การเกิดอีกอย่างหนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ เปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจก็คือเปลี่ยนแปลงองคุลิมาน จากโจรชั่วร้าย ให้วางดาบ ที่พิฆาตชีวิตคนทั้งหลาย วางลงไป ด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัดเพียงไม่กี่คำ ก็เกิดปัญญาขึ้นมา การเกิดอีกอย่างหนึ่ง คือการเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจ เช่นพระเจ้าอโศกมหาราช จากบุคคลที่เป็น ผู้ใช้ใจคอโหดร้าย ฆ่าฟันแม้กระทั่ง พี่น้องของตัวเองร่วม100 คน แล้วก็ยกทัพไปรบ ฆ่าฟัน ชาวบ้านทั้งหลาย ตายเป็นหมื่นเป็นแสน เลือดนองแผ่นดิน ท่วมถึงตาตุ่ม ก็สามารถที่จะมีความเข้าใจ หลังจากที่ได้ยินได้ฟังสามเณรน้อย ได้กล่าวถึงสุภาษิตของพระพุทธองค์ว่า ผู้ที่ประมาทคือบุคคลผู้ตายแล้ว ก็เกิดปัญญาขึ้นมาแล้วหลังจากนั้น ก็นิมนต์ พระอาจารย์ของสามเณร ให้มาแสดงธรรม แล้วกลายเป็น พระราชูปถัมภก ในพระพุทธศาสนา ซึ่งทำให้ศาสนาเผยแพร่ มายังดินแดนสุวรรณภูมิในถิ่นแถบนี้ อีกอย่างหนึ่ง การเกิดคือการเปลี่ยนแปลงทางกาย จากเด็ก เป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่ กลายเป็นผู้ชรา นี่ก็คือการเกิดทางกาย และยังมีการเกิด ที่เรารับทราบกันโดยพื้นฐาน ก็คือการเปลี่ยนภพ เมื่อไรที่มีคนตาย ชีวิตก็ตีลังกาไปเกิดยังภพชาติใหม่ นั่นก็คือการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้น การเกิดนั้น ให้เรา พิจารณาทางด้านปัญญา ไม่ว่าจะเกิดใน หัวข้อใดก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่ อยู่ในกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ของความไม่เที่ยง ของความไม่แน่นอน การเปลี่ยน ภพเปลี่ยนชาติสามารถเปลี่ยนได้ในทั้งในปัจจุบัน และก็หลังความตาย ภพทางด้านจิตใจนี่มันลึกซึ้งเหลือเกิน ถ้าเราไม่ควบคุมจิตใจของเราให้ดี ความเป็นเปรตอสุรกาย ความที่จะเกิดโกรธ เกิดโมโหโทโสขึ้นมา จะเกิดการกระทำอะไรต่างๆที่ไม่ถูกต้อง ก็จะเป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยการระมัดระวังทางด้านจิตใจ ไม่ให้เกิดในทางอกุศลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และก็เป็นส่วนที่สะสม ให้เราสามารถที่จะไปเกิด หลังจากที่เราสิ้นชีวิตแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายไต่ตองพิจารณา ปัญญานั้นเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าเรา ไต่ตองพิจารณา ให้เหมาะสม สำหรับการแสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ ก็ขออนุโมทนาสำหรับความตั้งใจของท่านทั้งหลาย ที่สดับรับฟัง ด้วยความสงบเป็นอย่างดี ขอความเจริญจงมาเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย การแสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ ก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ